อึ๊บ โอ้ ไม่เล็กครับไม่เล็กตอนนี้ โอ้ พี่เขาบอกถ้ายางกูไม่โล้นนี่มึงออกตั้งนานแล้ว โอ้ออก ออก อ่ะตามต่อครับผม มันจะอยู่หรือมันจะไป มาดูเจอรถคูโบต้า108เข้าไปหน่อย รับรองว่าไม่อยู่แน่ๆเอา นี่ คนขับบอกยางกูโล้นเฉยๆ ถ้ายางไม่โล้นมึงไปตั้งนานแล้วคนขับว่าเอา ไปวอดวอด วอดวอด โอ้ตั้งเธอเลยบานนี่ ตั้งบ่ตั้งบ่ตั้งบ่นอนลงไปคือเก่ามึง <laughs> เรียบร้อยครับผม อ่ะเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปไหนต่อ โอ้ ต่อเจนหล่อนนะไอ้เอ้ย ยางเขาให้มันมีดอกยางอยู่ โอ้ โอ้โอ้ย เสียวยางชิบหายเลย <laughs> ฮึบ โอ้ร้อนร้อนเข้าร่มก่อน โอ้ต่อตัวนี้ ต่อน้อย ปึ๊บ โอ้ มันจะต่อบานนี่ เอาพี่เขาจะเอาออกหรือเปล่ามาดูกัน อ้าว หันหน้าหนีแล้วครับไม่น่าจะเอาออก ไปแล้ว ไม่เอาออกครับโอ้ เสียดายจริงๆ ติดต่อเหรอ เอางัดโชว์ดิพี่ อ๋อ เอาเดี๋ยวพี่เขาจะงัดต่อโชว์ ปึ๊บ อ้าว ไม่ใช่เหรอ <laughs> เอ้ยปาดลากก่อน เหล็กอยู่ข้างหลังเนี่ยคัดท้ายคืออะไรนะ ที่ปรับคัดท้ายแกเหรอโอ้ทำไมทำเท่จังอะ <laughs> เหล็กทั้งแท่ง เอา แกจะไปทางไหน เอาปาดลากแล้วครับผม สงสัยต้องมีงัด โอ้ที่ปรับคัดท้ายแต่ว่าไม่มีสปริง <laughs> โอ้แสดงว่ารถคันนี้ บุกเบิกของแท้นะครับนี่เนี่ย เอาพี่จะดันไปทางไหน เอาแล้วเหรอครับ เอา โอ้ไม่ใช่แล้วไม่เล็กแล้วนี่ ตอใหญ่แล้วนี่ เจอตอใหญ่แล้วครับผม โอ้นึกว่าเล็กไม่ใช่แล้ว ตอฝังดิน โอ้ไม้ ยางหน้าพี่เขาโล้นเฉยๆนะถ้าไม่โล้นนี่ มันจะหยุมดีกว่านี้นะ เอาขุดแล้วครับผม ข้อดีของยางโล้นนะครับ รถคุณ จะไม่หมดกำลังง่ายนะ <laughs> เพราะว่ายางมันโล้น มันจะหมุนอยู่ตลอดเลยนะล้อมันนะ กำลังมันจะไม่ตก หยอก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  เอาขุดแล้วครับผม โอ้ กำลัง108ใบมีด8 ฟุต เอาครับผมตามกันต่อ ต่อฝังดินตอนนี้มันจะใหญ่แค่ไหนฮะ เดี๋ยวมาดูกัน โอ้ ต่อฝังดินเลย <laughs> เอา อึ๊บ โอ้ ไม่เล็กครับไม่เล็กตอนนี้ ครับผม อ่ะ พี่เขามาถามมากินข้าวหรือยัง กินมาแล้วครับพี่ ขอแค่มีรถไถให้ผมดูเนี่ยผมก็อยู่ได้ทั้งวันนะ <laughs> แดดร้อนก็ไม่กลัวแต่บ่นนิดหน่อย โอ้ พี่เขาบอกถ้ายางกูไม่โล้นนี่มึงออกตั้งนานแล้ว เอา นี่ครับตอใหญ่มาก ตอฝังดินนี่รถไถกลัวมากนะ ตอฝังดินนี่เป็นอะไรที่ รถไถไม่ชอบเลย โอ้ออก ออก เดี๋ยวถอยตั้งหลักก่อน โอ้ไปมีดเกาะเฉยๆก็จะออกแล้วนี่ เรียบร้อยสิครับ เอ้ย ของแค่นี้จิ๊บจิ๊บ พี่เขาบอก